ผักเยอะครับหน้าหนาว เราก็เลยเอาผักหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำผักกาด มาต้มรวมกัน มีเนื้อหมูสามชั้น กระดูกน้ำซุป มาต้มจับฉ่าย มาต้มครับ เขาเรียกต้มจับฉ่ายอร่อยอร่อยนะครับทำง่ายๆเพื่อนเราทำทานกันนะครับ ผักของเราเยอะครับหน้านี้เวลานี้นะครับ